ว่าฮอร์โมนประเภทสเตียรอยด์เนี่ยเขามีตัวตั้งต้นของเขาเลยนะครับมาจากสารที่เขาเรียกสารไขมันในร่างกายชนิดหนึ่งแล้วกันเรียกว่าเป็นไลปิดนะครับที่ชื่อคอเลสเตอรอลนะครับหลายๆคนพอพูดถึงคอเลสเตอรอลก็เอ๊ะคอเลสเตอรอลเป็นใช่ตัวที่เราตรวจในเลือดหรือเปล่านะฮะใช่ครับเป็นไขมันที่เราตรวจวัดได้ในเลือดเรานะครับแล้วก็หลายๆคนอาจจะมีภาพจำของคอเลสเตอรอลว่าเป็นไขมันที่ไม่ดีมีเยอะเกินไปมันมีเยอะมันจะทำให้เราเกิดโรคหลอดเลือดอุดตันนั่นโน่นนี่นะฮะคราวนี้อยากให้ทุกคนมารู้จักหน้าที่นะครับของคอเลสเตอรอลกัน <coughs> นะแนะนำให้ทุกคน ได้เห็นภาพนี้ก่อนนะครับเวลาเราพูดถึงเรื่องของไลปิดแปลว่าไขมันนะฮะในร่างกายของเรานะครับในเลือดของเรานั้นประกอบด้วยไขมันหลักๆมี3ประเภทก็คือประเภทแรกเราเรียกว่าเป็นฟอสโฟไลปิดอันนี้จะอยู่ที่บริเวณเยื่อหุ้มเซลล์ต่างๆนะครับแล้วก็ไขมันชนิดที่2นะครับชื่อไตรกลีเซอไรด์เป็นไขมันที่เราเอาไว้เก็บเป็นพลังงานสำรองนะครับในรูปของไขมันสะสมแล้วก็เอามาสลายให้เป็นพลังงาน พูดง่ายๆว่าใครอ้วนมากก็คือร่างกายเราเก็บไขมันประเภทไตรกลีเซอไรด์มากอยู่ในเซลล์ไขมันนั่นเองนะครับแล้วคอเลสเตอรอลล่ะนะครับเป็นอะไรนะฮะคอเลสเตอรอลเป็น ไขมันชนิดหนึ่งในร่างกายของเราซึ่งไม่ได้ถูกเอามาเผาผลาญเป็นพลังงานนะครับเขาเป็นโครงสร้างของร่างกายเป็นสารตั้งต้นนะครับของสารต่างๆในร่างกายของเรามากมายนะครับเรามาดูกันนะครับว่าคอเลสเตอรอลเขามีบทบาทหน้าที่อะไรกันบ้างนะฮะอันดับหนึ่งเลยนะครับคอเลสเตอรอลก็คือเป็นเยื่อหุ้มเซลล์นะครับเป็น cell membrane ที่รักษาความสมดุลของเซลล์นั่นเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเซลล์ประสาทนะครับเซลล์สมองเซลล์ต่างๆในร่างกายของเรานะครับเป็น ตัวหนึ่งที่ เป็นสารตั้งต้นนะครับในการที่จะเอาไว้ผลิตฮอร์โมนประเภทฮอร์โมนสเตียรอยด์ซึ่งวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันนะครับก็คือตัวที่เราแนะนำไปแล้วก็คือฮอร์โมนเพศฮอร์โมนต่อมหมวกไตนะฮะแล้วก็เป็นสารตั้งต้นของวิตามินดีทุกคนเห็นไหมคอเลสเตอรอลเนี่ยเขามีหน้าที่บทบาทเยอะมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเขายังเป็นสารตั้งต้นในการผลิตเกลือน้ำดีซึ่งจะช่วยในการย่อยสลายไขมันที่เรากินเข้ามาด้วยนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเขา อยู่ในตัวโปรตีนขนส่งนะครับที่เราเรียกเป็นไลโปโปรตีนนะครับก็คือพวกกลุ่ม HDL LDL นั่นเองนะครับ นี่นะครับสรุปกันอีกทีนึงนะครับหน้าที่ของคอเลสเตอรอลในร่างกายวันนี้เราใครมาฟังไลฟ์นี้เนี่ยต้องรู้จักหน้าที่ของเขามากขึ้นเนาะทำให้เราเข้าใจ บทบาทหน้าที่ของคอเลสเตอรอลนะครับมากกว่าการที่บอกว่าเขาเป็นไขมันในเลือดถ้ามีมากเกินไปก็ไม่ดีจริงๆแล้วเขามีหน้าที่มีบทบาทของเขาครับไม่ว่าจะเป็นการเป็น cell membrane เป็นเยื่อหุ้มเซลล์นะครับเป็นสารตั้งต้นของฮอร์โมนเพศฮอร์โมนต่อมหมวกไต ของเกลือ เขาเรียกว่าเป็น bile acid นะก็คือเรื่องของเกลือน้ำดีนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นสารตั้งต้นของวิตามินดีนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เรานะมีระดับคอเลสเตอรอลที่ต่ำมากจนเกินไปมันก็จะมีผลกระทบนะครับกับหน้าที่ต่างๆเหล่านี้นั่นเองนะโอเคคราวนี้ครับเราได้รับคอเลสเตอรอลจากไหนกันบ้างแน่นอนว่าอาหารเราได้นะครับแต่โดยส่วนใหญ่ประมาณ 80% นะครับเรามี คอเลสเตอรอลในร่างกายของเราเกิดขึ้นจากการที่ตับเขามีการสังเคราะห์ขึ้นมานะครับก็คือ synthesis at liver นั่นเองนะครับแล้วก็ได้รับจากอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารประเภทพวกกลุ่ม นมโยเกิร์ตไข่แดงอาหารทะเลนะครับหรือพวกกระทั่งเนื้อที่ติดมันต่างๆนะฮะซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับระดับคอเลสเตอรอลในเลือดของเรานั้นนะเปลี่ยนแปลงจากอาหารที่กินเข้ามาเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะครับข้อคำแนะนำเดิมๆสมัยก่อนเนี่ยเราเคยได้ยินว่าเราต้องไม่กินคอเลสเตอรอลจากอาหารเกิน300มิลลิกรัมต่อวันนะฮะในคนที่มีไขมันสูงปัจจุบันนี้เราพบว่าการกินอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวนะครับซึ่งเขามีองค์ประกอบของคอเลสเตอรอลนั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงระดับคอเลสเตอรอลในเลือดมากนักนะครับซึ่งสาเหตุสำคัญมาจากเรื่องของตับนั่นเองที่เขามีกระบวนการสร้างคอเลสเตอรอลที่มากขึ้นนะปัจจุบันการควบคุมระดับคอเลสเตอรอลนะครับซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่มีรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะฮะก็เราจะโฟกัสที่เรื่องของการ manage การจัดการในเรื่องของ ภาวะความไวของอินซูลินนะครับหรือท่านไหนที่มีกรรมพันธุ์มีพันธุกรรมที่มีการผลิตเยอะกลุ่มนั้นก็อาจจะต้องมีการใช้ยาบางกลุ่มนั่นเองนะครับ สรุปแล้วนะครับเรามาดูรูปนี้กันหมอจะโชว์ให้เห็นว่าเราทำความเข้าใจเรื่องของคอเลสเตอรอลแล้วเพื่อนะครับนำมาต่อยอดให้เราเห็นว่าจากคอเลสเตอรอลเนาะเป็นตัวตั้งต้นเขาก็จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงที่อวัยวะต่างๆที่เขาต้องใช้คอเลสเตอรอลเป็นสารตั้งต้นไม่ว่าจะเป็นที่รังไข่นะครับให้เป็นฮอร์โมนตัวแรกเลยที่อยู่ใน ช่องสี เขาเรียกว่าเป็นเนี่ยฮะช่องสีชมพูด้านบนก็คือโปรเจสเตอโรนเห็นไหมฮะจะอยู่ใกล้ๆกับฮอร์โมนตัวแรกที่คอเลสเตอรอลเปลี่ยนมานั่นก็คือเพกนิโนโรนนะฮะหลังจากนั้นนะครับเขาก็จะวิ่งออกมาเป็น2สายหลักนะหมอ ส่วนใหญ่จะชอบพูดถึงเปรียบเทียบว่าเป็นเหมือนถนนไฮเวย์2สายนะครับสายแรกนะครับนำไปสร้างกลุ่มฮอร์โมน จากต่อมหมวกไตก็คือฮอร์โมนคอร์ติซอลนะครับเวลามีความเครียดเกิดขึ้นนะหรือเป็นฮอร์โมนตัวหนึ่งซึ่งมีความสำคัญกับสมดุลของเกลือแร่ในร่างกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งโซเดียมโพแทสเซียมนะครับนั่นก็คือฮอร์โมนอัลโดสเตอโรนนะครับซึ่งสร้างมาจากต่อมหมวกไตชั้นนอกนั่นเองสายล่างนะครับจากเพกนิโนโรนเขาจะเปลี่ยนเป็นฮอร์โมน DHEA ซึ่งตัวนี้เป็นฮอร์โมนตัวหนึ่งเหมือนกันที่เป็น biomarker หนึ่งในการบอกว่าเรา aging เราเข้าสู่วัยแก่ชราหรือไม่ เพราะว่าระดับฮอร์โมน DHEA เนี่ยจะค่อยๆตกหลังจากอายุ 30 ปีเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็เมื่ออายุประมาณ 50-60 ปีเนี่ยจะลดลงมากกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ เมื่อเทียบกับวัยช่วงอายุ 20 กว่าปีนั่นเองนะครับ จาก DHEA ก็สามารถเปลี่ยนต่อได้นะ เป็นฮอร์โมนเอสโตรเจน แล้วก็เป็นฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนก่อนนะครับ เป็นฮอร์โมนเพศชายก่อน แล้วก็เป็นฮอร์โมนเอสโตรเจนนะครับ อันนี้ก็ให้เห็นว่าธรรมชาติของร่างกายเราเขามีความมหัศจรรย์มากๆ ทุกคนจะเห็นว่าแบบ แบบเขารู้ได้ไงว่าจะต้องเปลี่ยนตัวนั้นไปเป็นตัวนี้ แล้วเขามีเอนไซม์ต่างๆ มาช่วยกันทำงานแบบมีความสวยงามแล้วกันเนาะเขาเรียกว่าของร่างกายนะฮะทำให้การที่เราเข้าใจว่าตัวไหนเป็นลำดับที่ 1 2 3 4เนี่ยเวลาเกิดอะไรที่ผิดปกติ เขาจะอธิบายได้จากตรงนี้นะครับ